สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกับยายบุ๋มคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายบุ๋มก็มากอกผักผลผลิตจากสวนเจ้าของพี่น้อง ก็เฮ็ดมาได้ประมาณหนึ่งก็ว่ามันพอมีราย พอได้มีรายได้ อ่า เสริมไปเนาะพี่น้องเนาะ อย่างละนิดละหน่อย เศรษฐกิจคุมื้อนี้ก็บ่ดีเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่าสิหาได้ง่ายง่ายเงินพี่น้อง ยายบุ๋มก็เลยมานั่งกอกผักว่ามื้อแลงสิไปนั่งขายตลาดนัดนำเพิ่นพี่น้อง ผลผลิตจากสวนยายบุ๋มจ้า สิมีผักกาดเขียวแล้วก็ อ่า มีผักสลัดพี่น้องงามงามพี่น้อง ผักสลัดยายบุ๋มงามคักพี่น้อง งาม ผักสลัดงามหลาย แล้วก็มานั่ง ก็เลยนั่งเฮ็ดคลิปไปนำพี่น้อง อาชีพของ อ่า คนไร่คนสวนก็สิมีแต่ผักนี่ล่ะมาโชว์ แต่ว่าส่วนมากสามีเพิ่นเป็นผู้ปลูก สามีเพิ่นเป็นผู้ลงทุน ไอ้ เฮ็ดเบิดซุอย่างเนาะ ยายบุ๋มก็แค่แบบมาแพ็กแล้วก็เอาไปขายตลาดนัดพี่น้อง อาชีพ อาชีพแม่ค้าจำเป็น ผักจากสวนปลอดสารแบบสดสดเลยพี่น้อง ยายบุ๋มเลยเฮ็ดในเชิงเกษตรเบิ่งว่าถ้ามันดีอีหลีจั่งซี้นะ ก็ได้บอกแฟนว่าออกจากงานซะ มา อั่น ปลูกผักปลูกหญ้า พอได้ขาย พอได้อยู่ได้กิน อ่า สิได้เป็นเงินหมุนเวียน แต่กี้เฮ็ดงานก็เฮ็ดงานโรงงานเนาะพี่น้องเนาะ แฟนยายบุ๋มก็บ่ค่อยสบายออดออดแอดแอด เป็นความดันพี่น้อง ยายบุ๋มก็เลยว่า อือ ออกมาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนธรรมชาติ อย่างน้อยมันก็อยู่ในอากาศธรรมชาติเราเนาะ ก็เลยว่าปลูกผักขายอย่างละนิดละหน่อยมันก็สิบ่ได้อยู่ติพี่น้อง เบิ่งติล่ะ ยี่สิบบาท บักหลายเดะจ้า ยายบุ๋มเฮ็ด งามงามเลย แพ็กไปนำเฮ็ดไปนำ แล้วก็สิมีหลากหลายผักกาดเขียวจากที่ผู้ใด อ่า ติดตามยายบุ๋มก็สิรู้อยู่ว่ายายบุ๋มเป็น อ่า เริ่มปลูกผัก เริ่มเฮ็ดเกษตรแบบอินทรีย์เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ว่าได้ผลตอบรับดีส่ำใด สวนก็ได้ดีอยู่เดะพี่น้อง สวนงามอยู่ ก็เฮ็ดแพ็กขาย ขายแบบบ้านบ้านตลาดน้อยน้อย อ่า เฮ็ดถุงละยี่สิบ สิบบาทก็ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะ มันก็บ่แม่นว่าเราสิได้ อ่า ขายว่าได้หลวงได้หลายก็บ่ได้หลายดอกจ้า พอได้ไปเปลี่ยนหมูเปลี่ยนไก่มากินอยู่ อาชีพแต่พ่อแต่แม่เราก็ปลูกผักปลูกหญ้านี่ล่ะกินเนาะ ถ้ามันมีหลายแล้วเขาเจ้าก็เอาออกไปขาย ไปขายเพื่อให้ อ่า มีรายได้เข้ามาแหน่ หลังจากเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ยายบุ๋มก็บ่ได้เฮ็ด อั่น ไร่ เอ่อ เฮ็ดนาดอกจ้า เฮ็ดสวนหยังปลูกแต่ผักนี่ล่ะจ้า อาชีพก็อยู่บ้านก็เป็นแม่ค้าขายของคือกัน ขายเปิดร้านน้อยน้อยในหมู่บ้านขายของจ้า แล้วก็นี่ล่ะพี่น้องอาชีพเสริมอันที่สองก็คือเราปลูกผักขายนี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็ เฮ็ด เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ใจมันรักเนาะพี่น้อง มันก็เลยไปกลายเป็นว่ามีความสุขในการที่เราเฮ็ดแหมพี่น้อง มันมีความสุขอีหลีเดะเวลาเราเห็นผักเรางามงามจั่งซี้ มันมีความสุขพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหลังยายบุ๋มสิพาไปเบิ่งสวนในเวลา อ่า ปลูกจั่งใด เฮ็ดจั่งใด ว่า อั่น ก็ลองผิดลองถูกมาหลายอยู่ล่ะจ้า สั่วสิได้มาปานนี้เนาะ บ่แม่นว่าสิปลูกแล้วงามเลยบ่แม่นเดะพี่น้อง คนเราก็คือจั่งเด็กน้อยหัดย่างล่ะพี่น้อง ล้มลุกคลุกคลานไปซั้นล่ะพี่น้อง ไปเด้อพี่น้องมาเบิ่งผักงามงามของยายบุ๋มพี่น้อง